กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำสองว่านมงคลมหาเสน่ห์ ใครเห็นหลงรัก ค้าขายร่ำรวย เมตตามหานิยมสูง เสริมดวงความรัก เสริมบารมี นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ คำเตือนก่อนการใช้ยาสมุนไพรหรือว่านมงคล ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหมอยาสมุนไพรก่อนทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเอง หลักการสำคัญหากอยากปลูกต้นไม้มงคลว่านมงคลเสริมดวงแล้ว ท่านว่าให้ปฏิบัติดี คือหมั่นทำบุญรักษาศีลสวดมนต์ คิดดีทำดีพูดดี และที่สำคัญท่านต้องขยันทำงาน รู้จักอดออม แล้วต้นไม้มงคลว่านมงคลจะช่วยเสริมดวงของท่านให้ดียิ่งขึ้นค่ะ สองว่านมงคลมหาเสน่ห์ ค้าขายร่ำรวย เมตตามหานิยมสูง ว่านมงคลต้นที่สอง ว่านพญาเทครัว ว่านพญาเทครัว หรือว่านช้างผสมโขลง เป็นอีกหนึ่งในว่านมหามงคลค่ะ เป็นกล้วยไม้ดินที่มีหัวขนาดใหญ่ ลักษณะก็จะคล้ายกับว่านเขาควายค่ะ และเป็นว่านมงคลด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม เสริมดวงด้านการค้าขาย มีความเชื่อว่าพญาเทครัวนั้นมีคุณวิเศษทางเมตตามหาเสน่ห์อย่างอุกฤษมีกำลังทางเสน่ห์ดุจช้างสาร มีพลานุภาพมาก เมื่อใครอยู่ใกล้จะต้องหลงไหลอย่างน่าอัศจรรย์ หากบ้านใดปลูกว่านนี้ไว้จะช่วยเสริมดวงด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมต่อครอบครัวของผู้นั้น แล้วถ้าว่านออกดอกเมื่อใด ก็จะเกิดลาภผล มีโชคดีมาสู่ผู้ปลูกและคนในครอบครัว เชื่อว่าหากนำชิ้นว่านหรือหัวว่านติดตัวไปด้วย ก็จะช่วยเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม ทำให้มีชัยชนะ ทำมาค้าขายได้ลาภผลตามที่ใจปรารถนา หากจะทำให้เกิดเสน่ห์ทางนักเลงชู้สาว ท่านให้เขียนชื่อของผู้ที่เราจะไปติดต่อ ลงในชิ้นว่าน แล้วเอามาตำให้ละเอียด โรยใส่ให้ผู้นั้นกิน จะทำให้หลงรัก แต่ครูบาอาจารย์ท่านได้สาปแช่งไว้แรงนักหนา สำหรับผู้ที่คิดทุจริต หรือได้เข้ามา มิเลี้ยงดูผิดลูกผิดเมีย จักต้องให้มีอันเป็นไปทันตาเห็น ว่ากันว่าหากนำว่านชิ้นนี้ตำให้ละเอียด แล้วละลายผงว่าน ลงไปในตุ่มน้ำบ้านใดบ้านหนึ่ง ท่านว่าคนทั้งบ้านจะรักใคร่และชอบใจเรา แต่ต้องทำด้วยใจสุจริตไม่คิดร้ายจะเกิดผลทันตานอกจากนั้นในวงการว่านพระเครื่องจะรู้ฤทธิเดชของช้างผสมโขงหรือว่านพญาเทครัวเป็นอย่างดี นอกจากนั้นยังมีสรรพคุณทางยาสมุนไพร โดยการนำหัวว่านหรือชิ้นว่านมาตำให้ละเอียด แล้วนำมาผสมกับน้ำปูนใส หรือน้ำซาวข้าว แล้วนำไปฟอกฝีหัวเดียว ก็จะได้ผลชะงักยิ่งนัก รวมถึงการใช้แก้ฝีได้เกือบทุกชนิด หรือหากท่านมีปัญหาเชื้อราบนหนังศีรษะ ก็สามารถนำว่านนี้มาทาแก้เชื้อราบนหนังศีรษะ และแก้ผมร่วงได้ค่ะว่านช้างผสมโขลงนั้นถือเป็นกล้วยไม้ใต้ดินมีลำต้นอยู่ใต้ดิน เป็นหัวรูปรี แล้วก็กลมนะคะ เปลือกนอกจะมีสีเขียวเป็นกลีบซ้อนกัน หลายชั้นคล้ายหัวหอม ใบเป็นใบเดี่ยว สีเขียวเข้ม รูปแถบออกเรียงสลับรอบลำต้น ปลายใบแหลม โคนใบเป็นกาบหุ้มลำต้น เวลาออกดอกจะออกเป็นช่อจากหัว มีสีน้ำตาลอมเขียวอ่อนค่ะว่านช้างผสมโขลงนั้นนิยมขยายพันธุ์โดยการแยกเหง้าค่ะ และก่อนรดน้ำว่านนะคะ ควรเสกน้ำรดว่านด้วยคาถา นะโมพุทธายะ เป็นจำนวน3จบ ว่านช้างผสมโขลงนั้นเป็นว่านที่ชอบดินร่วน หรือดินร่วนผสมปุ๋ยคอก ใบไม้ผุพัง หรือดินใบก้ามปู ก็นำมาใช้ได้ค่ะแต่ที่สำคัญต้องระบายน้ำได้ดี รดน้ำเช้าเย็น เขาต้องการน้ำปานกลาง ไม่ชอบชื้นแฉะ ชอบแสงแดดรำไรค่ะ ว่านมงคลต้นที่1 ว่านมหาเสน่ห์ ว่านมหาเสน่ห์มีชื่อเรียกตามแต่ละท้องถิ่นว่า ว่านมหาเสน่ห์ รากราคะ ว่านรากราคะ ว่านมหาเสน่ห์ดอกทอง ว่านดอกทอง ว่านดอกทองแท้ ว่านดอกทองตัวผู้ ว่านดอกทองตัวเมีย ว่านดินสอฤาษี และว่านดอกทองกระเจาค่ะว่านดอกทองนั้นจัดเป็นว่านโบราณหายากแล้วก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วค่ะ ซึ่งในปัจจุบันว่านดอกทองแท้นั้นหายากอย่างยิ่ง โดยส่วนใหญ่ผู้ที่รู้มักจะไม่ค่อยเปิดเผย เพราะเกรงว่าจะมีผู้นำไปใช้ในทางที่ไม่ดีค่ะว่านมหาเสน่ห์นั้นถือเป็นว่านมงคลที่ให้คุณด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม เชื่อว่าจะช่วยเสริมด้านเสน่ห์เมตตา ทำให้เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป โดยตามความเชื่อ หากพกน้ำมันที่เคี่ยวผสมว่านนี้ จะส่งผลทำให้มีเสน่ห์ ดึงดูดให้คนรักคนหลงไหลค่ะมีเรื่องเล่าว่าคนหนุ่มในสมัยโบราณนั้น มักเสาะแสวงหาดอกของว่านดอกทอง มาเก็บสะสมไว้หุงกับน้ำมันจันทร์ หรือนำมาบดรวมกับสีผึ้งทาปาก หรือใช้ทำน้ำมันทาตัว เมื่อถึงคราวที่จะไปพบหญิงสาว ก็มีความเชื่อว่าหากสตรีใดได้ต่อคารมด้วย พอได้กลิ่นว่านในน้ำมัน หรือสีผึ้งก็จะมักใจอ่อนคล้อย ทำให้จีบติดนั่นเองค่ะตามตำราโบราณระบุว่าว่านมหาเสน่ห์นี้มีอำนาจทางเพศอย่างรุนแรง โดยเฉพาะผู้หญิงจะเกิดรุนแรงมาก ถ้าเอาหัวหรือใบ หรือต้นใส่โอ่งน้ำหรือบ่อน้ำ หากใครกินเข้าไปจะมีความรู้สึกทางเพศ ซึ่งในสมัยโบราณนั้นเชื่อถือกันมากค่ะ สำหรับผู้ที่ปลูกว่านชนิดนี้จึงมักจะเก็บดอกก่อนที่จะบาน แล้วจะไม่นิยมให้มีดอกติดต้นจนบาน เพราะเชื่อว่าหากผู้ใดได้กลิ่นที่สัมผัสดอกว่าน แล้วจะเกิดกามราคะ แล้วก็เกิดพลังทางเพศอย่างรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้หญิง จึงเป็นที่มาของชื่อว่านอีกชื่อหนึ่งว่า ว่านดอกทองค่ะ อีกทั้งบางตำราได้ระบุไว้ว่า ห้ามนำไปปลูกไว้ภายในบ้าน เพราะมีความเชื่อว่าอาจจะเป็นต้นเหตุให้เกิดการผิดลูกผิดเมียของสมาชิกในครอบครัวได้ นอกจากนี้ยังเชื่อว่ามีคุณด้านเมตตามหานิยม หากร้านค้าร้านขายใดมีว่านดอกทองตัวเมีย ปลูกไว้บริเวณหน้าร้าน จะช่วยทำให้ค้าขายดี มีลูกค้าเข้าออกร้านไม่ขาดสาย หรือคนที่ทำธุรกิจต้องไปติดต่อค้าขายประสานงาน ขอความร่วมมือ เจรจาข้อตกลง จะช่วยทำให้ประสบผลสำเร็จได้โดยง่าย โดยการใช้หัวว่านนำมาโขลกให้ละเอียด ผสมกับสีผึ้งแล้วนำมาทาปากก่อนออกไปพบปะเจรจาค่ะ ว่านมหาเสน่ห์หรือว่านดอกทองนั้นเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับขิงค่ะ และเป็นว่านโบราณที่หายากแล้วก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว ว่านดอกทองนั้นจะมีอยู่2ชนิด คือว่านดอกทองตัวผู้ และว่านดอกทองตัวเมีย หรือว่านดินสอฤาษีค่ะ ซึ่งลักษณะของว่านมหาเสน่ห์หรือว่านดอกทองนั้นนะคะ จะเป็นว่านที่มีหัวหรือเหง้าอยู่ใต้ดินค่ะ ลักษณะของหัวจะกลม รี แตกแง่งเป็นไหลยาวมีขนาดเล็ก เนื้อในหัวของว่านดอกทองตัวผู้จะมีสีเหลือง เนื้อในหัวของว่านดอกทองตัวเมียจะมีสีขาว ลำต้นและใบจะมีลักษณะคล้ายกับต้นขมิ้น ใบมีสีเขียว ใบเป็นรูปใบหอกปลายแหลมโคนใบมน หากเป็นว่านดอกทองตัวผู้ เส้นกลางใบและเส้นกาบใบจะมีสีแดงเรื่อค่ะ ส่วนว่านดอกทองตัวเมียเวลาออกดอกจะออกดอกเป็นสีขาว กลีบปากดอกสีขาวมีแถบกลางเป็นสีเหลือง แต่ถ้าเป็นว่านดอกทองตัวผู้ ดอกจะเป็นสีเหลือง โดยจะออกดอกในช่วงฤดูร้อนไปจนถึงฤดูฝนของทุกปีค่ะว่านมหาเสน่ห์นั้นควรปลูกในวันจันทร์ข้างขึ้น เวลาจะรดน้ำว่านให้เสกน้ำรดด้วยคาถานะโมพุทธายะเป็นจำนวน3จบค่ะ ว่านมหาเสน่ห์นิยมขยายพันธุ์ด้วยการแยกเหง้า เมื่อถึงฤดูหนาวว่านนี้จะพักตัวนะคะ และควรปลูกเขาในดินร่วนหรือดินดำ ดินปนทรายผสมอินทรีย์วัตถุ เช่นใบก้ามปูใบไม้ผุหรือปุ๋ยคอก แต่ดินควรจะโปร่งระบายน้ำได้ดี แล้วตั้งเขาไว้ในบริเวณที่มีแสงแดดรำไรค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ทั้งนี้การปลูกว่านหรือการนำว่านมาใช้งานนั้น ควรคำนึงถึงความปลอดภัย แล้วก็ในด้านของศีลธรรมด้วยนะคะ เพราะบางครั้งก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็มีโทษเช่นเดียวกัน แล้วทุกอย่างนั้นก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราเช่นกันค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ